สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่ รายการแรกนะครับศึกเจ้ามวยไทยที่อ้อมน้อยทางช่องสามนะครับ มาตอนเที่ยง สิบห้า นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครั้งที่ สิบสาม นะครับเป็นการเจอกันของยอดเพชรเอกบุมเด็กเซียนนะครับเจอกับเหนือดวงบัวธีรวัฒน์นะครับยอดเพชรเอกก็มวยจากหนองบัวลำพูนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบุมเด็กเซียนนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือนะครับออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวครับขณะที่เหนือดวงเนี่ยมวยจากชัยภูมินะครับ ซ้อมสอบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดเพชรเอกนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะครับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับเจอกับเพชรสุวรรณสอสราวุธนะครับไม้แหลมก็มวยจากชุมพรนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่เพชรสุวรรณนะครับก็มวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าไม้แหลมนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของชูทรัพย์สอสละชีพนะครับเจอกับเจ้าเพชรจักจันชอห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้ชูทรัพย์ต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับชูทรัพย์เนี่ยมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมต่ออิทธิพรที่ อุดรธานีนะครับประเภทมวยขวาฝีมือนะครับตั้งรับจับทางดีเก๋าเกมครับขณะที่เพชรจักจันนะครับก็มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมชอห้าพยัคฆ์อยู่กับทีมงานเสียชัยสุโขทัยนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับวันนี้ได้น้ำหนักปอนด์หนึ่งนะครับวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าชูทรัพย์นะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักนะครับและก็ คู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนะครับ <coughs> เป็นการเจอกันของมัดแตงรถสวยจ่าเจตนะครับเจอกับเพชรแม่ต้านเพชรสีทองยิมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ามัดแตงนะครับมวยชอบรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับชอบชูทรัพย์นะครับ ชูทรัพย์สอสละชีพนะครับหรือว่าชูทรัพย์ต่ออิทธิพรนะครับและก็เจ้า ยอดเพชรเอกนะครับชูทรัพย์และก็ยอดเพชรเอกนะครับมวยชอบช่องสามนะครับส่วนรายการที่สองนะครับก็ เป็นรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับก็จัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก ก็ มาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับแสนศึกสราชภูมินะครับเจอกับเจ้าเพชรมั่งมีออุดอุดรนะครับแสนศึกผลงานไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกเจ้าฟ้าเพชรมานะครับขณะที่เพชรมั่งมีนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรอานนท์นะครับคู่นี้ชอบไปที่แสนศึกนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับเจอกับชัดชัยแอสสันป่าตองนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าก้องสุรินทร์นะครับแล้วก็คู่รองนะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับเจอกับราชันสอสมนึกนะครับ เหนือเพชรก็มวยจากแม่ฮ่องสอนนะครับเจ้าคนเหนือดวงนะครับก็ซ้อมกองทัพภาคที่สามที่เพชรบูรณ์นะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดสปีดต้นจัดนะครับขณะที่ราชันเนี่ย มวยจากหนองคายนะครับซ้อมสอสมนึกที่บุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เหนือเพชรนะครับชอบลูกบู๊ลูกหนักลูกแรงนะครับและก็คู่เอกนะครับดาบดำกระเป๋าลิงกี้นะครับหรือว่า ปตททองทวีนะครับ วันนี้เจอกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยนะครับเจ้าดาบดำมวยร้อยเอ็ดนะครับซ้อมเพชรสมนึกนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับเตะหนักต่อยแรงครับขณะที่รุ่งเรืองเล็กนี่มวยจากอุบลนะครับซ้อม ที เอ็น มวยไทยอยู่กับทีมงานพี่นกน้อยน้องนุ่มนิ่มนะครับก็ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะน็อกยกที่สองนะครับเจ้า พรวิเศษนะครับคู่นี้ชอบไปที่รุ่งเรืองเล็กนะครับมวยชอบรายการศึกเกียรติเพชรนะครับ <coughs> ลุมพินีเกียรติเพชรนะครับชอบไปที่เจ้ารุ่งเรืองเล็กนะครับรุ่งเรืองเล็กและก็เจ้าเหนือเพชรนะครับรุ่งเรืองเล็กและก็เหนือเพชรนะครับรายการศึก พี พี ที วีเกียรติเพชรนะครับและก็ช่วงเย็นนะครับก็เป็นรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับไปดู คู่รองกับคู่เอกนะครับ <coughs> คู่รองกับคู่เอกนะครับคู่รองนะครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองเพลินเมืองพลนะครับเจอกับวุฒิชัยเล็กกอวุฒิชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายุทธจักรนะครับและก็คู่เอกนะครับสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่นะครับวันนี้เจอกับเจ้าดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับสุภชัยเล็กมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมแสงมรกตนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับขณะที่ดวงสมพงษ์เนี่ยมวยจากสงขลานะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับก็ ประเภทมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรบุญชอบนะครับเพชรบุญชอบสอพาราชนะครับคู่นี้ชอบไปที่ดวงสมพงษ์นะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับ <coughs> ชอบดวงสมพงษ์นะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ